วันนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและกรมชลประทานจะผันน้ำไปทางด้านฝั่งตะวันออกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาลงคลองชัยนาทป่าสักเพื่อช่วยตัดยอดน้ำส่วนหนึ่งบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่าสทนช.และกรมชลประทานได้ร่วมหารือเกี่ยวกับแผนบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยจะพิจารณาผันน้ำไปทางด้านฝั่งตะวันออกของลุ่มน้ำเจ้าพระยาบริเวณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามโนรมจังหวัดชัยนาทในวันนี้เพื่อให้น้ำระบายลงคลองชัยนาทป่าสักโดยจะช่วยตัดยอดน้ำลงได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
พิจารณาเพิ่มเติมในการที่อาจจะระบายน้ำไปทางฝั่งตะวันออกคือทางโครงการมโนรมเพื่อจะเข้าไปในคลองชัยนาทป่าสักเอาน้ำเข้าไปในทุ่งรับน้ำในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะมาเอาน้ำเข้าไปที่จะเป็นใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงในเรื่องของการเตรียมแปลงด้วยและก็เป็นการที่จะตัดปริมาณยอดน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาตรงนี้ไปได้ในระดับหนึ่งเพื่อจะเป็นการลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลง
ขณะที่นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.กล่าวด้วยว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทขณะนี้มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับในสัปดาห์นี้ปริมาณฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคกลางเริ่มลดลงเช่นกันส่งผลดีต่อการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำทะเลหนุนในช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนขณะนี้ยังมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์และหากปริมาณฝนตกลงมาต่อเนื่องเกิน สองร้อย มิลลิเมตรสะสมในพื้นที่อาจจะมีความเสี่ยงน้ำหลากได้ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดส่วนการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลโฆษกกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าหลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบถึงกรณีที่กรมบัญชีกลางอนุมัติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพื้นที่ซึ่งประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินสามารถใช้เงินทดรองราชการจ่ายเป็นค่าช่วยล้างดินโคลนรวมทั้งซากวัสดุต่างๆในที่อยู่อาศัยประชาชนซึ่งประสบอุทกภัยในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อหลังแล้วนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กำชับจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในขั้นตอนต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วนฤมลอุดมพรรายงาน